สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศศิใหญ่สว่าง จักษุแพทย์ และแพทย์ประจำบ้านต่อยอด สาขากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาผิดปกติ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายท่านคงจะเคยที่ประสบกับปัญหาในเรื่องของอาการตาแห้งเคืองตาแสบตาไม่สบายตากันมาบ้างแล้วถูกไหมคะ หลายครั้งพวกเราเลือกที่จะมองข้ามปัญหาเหล่านั้น เพราะคิดว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวน่าจะหายเองแต่ทุกท่านทราบไหมคะว่าการที่เราเนี่ยปล่อยให้อาการตาแห้งทำลายผิวตาเราอย่างเรื้อรังเนี่ยส่งผลเสียกับผิวตาของเราอย่างไรได้บ้าง ในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาการตาแห้งโดยเฉพาะที่พบได้บ่อยในผู้ป่วย Parkinson ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงของภาวะตาแห้งที่สูงกว่าคนปกติ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะแนะนำให้รู้จักโครงสร้างของตาแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะพามารู้จักกับเรื่องของอาการตาแห้ง แล้วก็การรักษาโรคตาแห้งในผู้ป่วย Parkinson นั่นเองค่ะ จากภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีทั้ง ด้านขวาและก็ด้านซ้ายนะคะ ภาพด้านขวาเนี่ยจะเป็นภาพที่ให้เห็น ทั้งด้านหน้าของลูกตาค่ะ ส่วนด้านบนกับด้านล่างเนี่ยก็คือส่วนของเปลือกตานะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของเยื่อบุตาขาว แล้วก็ถัดเข้ามาอีกจะเป็นส่วนของกระจกตา ซึ่งมีความใสที่ทำให้เรามองเห็นส่วนประกอบต่างๆภายในลูกตาได้นะคะ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยอันนี้จะเป็นภาพตัดขวางของลูกตา ซึ่งในวันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดไปในถึงจุดนั้นค่ะ มาพูดในเรื่องของ อาการตาแห้งนะคะ ก็ในเรื่องของอาการตาแห้งเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนหลัก2ส่วน ก็คือส่วนแรกเนี่ยเกิดจากการสร้างน้ำตาได้น้อย แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเกิดจากการที่น้ำตาระเหยเร็วนะคะ ซึ่งมาดูของสาเหตุแรกกันก่อนสำหรับเรื่องการสร้างน้ำตาได้น้อยเนี่ยก็เกิดได้จากอะไรได้บ้าง ก็เกิดได้จากตั้งแต่โรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้การสร้างน้ำลดลงนะคะ หรือว่าการรับประทานยาบางชนิดที่ทำให้การสร้างน้ำตาได้ลดลงค่ะ หรือว่าเรามีความรู้สึกที่กระจกตาลดลง มีการกระพริบตาที่ลดลง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้การกระตุ้นการสร้างน้ำตาลดลงค่ะ ถัดมาเนี่ยเป็นส่วนของน้ำตาที่ระเหยได้เร็วนะคะ การที่น้ำตาระเหยเร็วเนี่ยสาเหตุหลักอันดับหนึ่งเลยเกิดมาจากต่อมไขมันที่เปลือกตาเนี่ยมีการอุดตันหรือผิดปกตินะคะทำให้ชั้นไขมันเนี่ยไม่สามารถมาเคลือบชั้นน้ำตาได้ทำให้น้ำตาระเหยเร็วกว่าปกตินะคะ หรือว่าตัวเราเนี่ยอาจจะมีภาวะมีภูมิแพ้ขึ้นตา หรือว่ามีเปลือกตาอักเสบทำให้ผิว ชั้นผิวของบริเวณที่จะหลั่งไขมันผิดปกติทำให้การเคลือบของชั้นน้ำตาไม่ดีน้ำตาจึงระเหยเร็วนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นการผสมผสานของทั้งสองสาเหตุทั้งการสร้างได้น้อยและการระเหยเร็วซึ่งจะทำให้เกิดอาการตาแห้งในที่สุดค่ะสำหรับในผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมีงานวิจัยยืนยันพบว่ามีการกระพริบตาที่ลดลงชัดเจนนะคะรวมถึงอาจจะมีภาวะความรู้สึกที่กระจกตาลดลงด้วยซึ่งสองภาวะนี้จะทำให้การกระตุ้นการสร้างน้ำตาลดลงอยู่แล้วนะคะแล้วก็จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยที่ได้ตรวจในคนไข้พาร์กินสันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็พบว่า เกือบทั้งหมดเลยมักมีอาการของภาวะของต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันร่วมด้วยเกือบ 100% เลยหรือที่เรียกว่าโรค MGD นั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นำไปสู่ภาวะตาแห้งในผู้ป่วยพาร์กินสันนั่นเองค่ะ ในภาพนี้เนี่ยจะพามาให้ดูเรื่องของต่อมไขมันเปลือกตาที่อุดตันนะคะหรือว่าโรค MGD ซึ่งพบได้บ่อยในคนไข้พาร์กินสันภาพด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพให้เห็นทางด้านข้างแล้วก็มองเห็นทะลุเปลือกตาเราก็จะเห็นของลักษณะของต่อมไขมันที่อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะโดยปกติไขมันเนี่ยจะสร้างออกมาแล้วก็หลั่งมาเคลือบชั้นน้ำตาค่ะทำให้น้ำตาเราเนี่ยระเหยช้ากว่า10วินาทีนะคะสำหรับในคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องต่อมไขมันอุดตันเนี่ยก็จะเห็นลักษณะแบบรูปทางด้านนี้ก็คือจะเห็นเป็นลักษณะก้อนไขมันที่อุดตันอยู่ที่ขอบตานะคะทำให้ชั้นไขมันเนี่ยไม่สามารถมาเคลือบชั้นน้ำตาได้ทำให้น้ำตาระเหยเร็วกว่าคนปกตินั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเราก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าตามทฤษฎีเนี่ยคนไข้พาร์กินสันอาจจะมีอาการตาแห้งหรือเปล่านะคะทีนี้ตาแห้งเนี่ยมันมีอาการยังไงนะคะก็ต้องบอกเลยว่าอาการในโรคตาแห้งเนี่ยเป็นได้หลากหลายเลยตั้งแต่อาจจะมีอาการแสบตาเคืองตารู้สึกมีทรายในตาตามัวเป็นหายตาล้าหรือว่าสู้แสงไม่ได้นะคะไปจนถึงการที่ไม่มีอาการนั่นเองค่ะโดยจะต้องวินิจฉัยผ่านการตรวจตาถึงจะเห็นว่ามีภาวะตาแห้งหรือเปล่านะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากจะสกรีนในเรื่องของอาการตาแห้งในเบื้องต้นก่อนเนี่ยก็แนะนำให้ท่านโหลด แอปพลิเคชันโดยชมรมของโรคกระจกตา นะคะโดย search คำว่าตาแห้งหรือไม่ใน App Store หรือ Google Play ก็ได้ก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาให้ท่านทดสอบเบื้องต้นนะคะว่ามีภาวะเสี่ยงของอาการตาแห้งมากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ